สวัสดีครับ วันนี้มา ชมนะครับ บอร์ดสั่งงานครับ หรือโปรแกรม Samsung นะครับ Samsung เพิ่งซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เพิ่งซื้อมาเปลี่ยน Samsung นะครับ รุ่น 11 กิโลนะครับ อันนี้เป็นฝาหน้าของโปรแกรมนะครับ แล้วก็นี่เป็นบอร์ดเก่านะครับที่เราเปลี่ยนออก มัน มีอาการช็อตนะครับ แล้วก็ ลองซ่อมดูแล้วนะครับ ใช้ได้ไม่นานแล้วก็ เป็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าซิลิโคนมันหมด ประสิทธิภาพนะครับ หมดประสิทธิภาพ พอเราซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ ก็มี การสลับของสายไฟนะครับ การสลับของสายไฟมอเตอร์นะครับ หมุนกลับทางทำให้ถังปั่นแห้งไม่สามารถทำงานได้นะครับ เราสังเกตดูตรงนี้นะครับ ปกติ นะครับ สีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ สีแดงจะต้องเสียบสีแดง สี ขาวจะต้องเสียบสีขาวนะครับ แต่มอเตอร์ทำงาน หมุนกลับทางนะครับ ถังสั่ง ปั่นแห้งนะครับ จึงไม่สามารถทำงานได้นะครับ เราจึงต้องเปลี่ยนสลับสายของมอเตอร์นะครับ ทำให้เครื่อง ทำงานปกตินะครับ ก็ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดโปรแกรมให้ดูนะครับ ก็โปรแกรมนะครับทำงานปกตินะครับ โปรแกรมทำงานปกติ เราสามารถสั่งการได้ด้วยปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ครับ สามารถสั่ง 1นะครับ 2 3 อันนี้เป็นการสั่งปั่นแห้งนะครับ สั่งปั่นแห้ง แล้วก็ปุ่มตรงนี้ เริ่มทำงาน เริ่มทำงานแล้วนะครับ อีกสักครู่นะครับ ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ตอนนี้ เครื่องกำลังสั่งการอยู่ นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ เพราะว่า ลองต่อดูแล้วนะครับ ปั่นแห้งไม่ทำงาน เพราะว่า มีการกลับสายไฟนะครับกลับสายไฟทำให้มอเตอร์หมุนผิดทาง แล้วก็ ถังปั่นแห้งไม่สามารถปั่นทางนอกได้นะครับ ปั่นแต่ทางซัก ปั่นแต่ใบพัดนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ซื้อนะครับ อยากจะเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ที่บอร์ดเสียบอร์ดพังนะครับ ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาในราคา 1,550 บาทนะครับ พร้อมค่าขนส่ง ก็บวกไปแล้วก็ ปิดงบที่ 1,900 1,590 บาทนะครับ 1,950 บาท 1,590 บาทนะครับ ที่ Lazada นะครับ ก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องก็ทำงานปกติโอเคครับ ถ้า ทุกท่านทุกคนนะครับชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ